เสียงสุนัขเห่าหอนดังไปทั่วทั้งหุบดอยแห่งนั้น มันร้องรับกันเป็นทอดๆราวกับจะอยู่กันเป็นฝูงและกำลังส่งสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง ก้าแก้วอากาศข้าราชการหนุ่มและพรานประจำตัวอย่างพรานต้นต่างไหวตัวเมื่อได้ยินเสียงเหล่านั้นที่เหมือนจะดังขึ้นไม่ไกลจากที่พวกเขาพักกันอยู่นั่นเอง ก้าและพรานต้นออกท่องไพรเป็นกิจวัตรเช่นทุกปีหลังจากลาพักร้อนหลังโหมทำงานเพื่อองค์กรจนร่างกายต้องมีการรีแลกซ์ ปีนี้เขาจึงชวนพรานต้นเดินทางไปทางอำเภอสังขละบุรีเพื่อเข้าสู่ป่าอันอุดมสมบูรณ์ด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งแน่นอนป่าเหล่านั้นย่อมเป็นสถานที่ที่พรานต้นคุ้นเคยเป็นอย่างดี พรานต้นเป็นนายพรานตั้งแต่วัยเด็กเขาเข้าป่าไปพร้อมกับพ่อและปู่ฝึกฝนวิชานายพรานทั้งคาถาอาคมอีกมากมายเรื่องผีสางนางดงนั้นย่อมไม่ใช่ปัญหาสำหรับพรานต้น แม้แต่เรื่องเสือสมิงเองเมื่อคราวอายุ20ต้นๆเขายังเคยช่วยพ่อล้มเสือสมิงมาหนหนึ่งในคราวที่มันลงมากินชาวกะเหรี่ยงที่บ้านห้วยยอด พรานต้นและกล้ารู้จักกันในคราวที่กล้ามารับราชการที่อำเภอไทรโยคด้วยอารมณ์ความชื่นชอบต่อผืนป่า จึงทำให้เขาว่าจ้างพรานต้นจนเป็นพรานประจำตัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พรานต้นเก่งกล้าข้อนี้กล้ารับรู้ดังนั้นเขาจึงไว้วางใจให้พรานต้นนำทางทุกครั้ง หลายต่อหลายครั้งยามเมื่อพบเจอกับอุปสรรคระหว่างเดินทางพรานต้นมักพาเขาให้รอดพ้นได้ทุกครั้ง ยามนี้ก็เช่นกันทั้งสองกำลังพักค้างแรมอยู่กลางหุบห้วยแห่งหนึ่งได้ยินเสียงสุนัขป่าเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆด้วยประสบการณ์ที่เคยได้เดินไพรมาหลายต่อหลายครั้งทำให้พรานกล้าพอรู้ว่านั่นอาจเป็นสัญญาณอะไรสักอย่าง พวกมันจะมาถึงที่นี่ไหมพรานกล้าหันไปถามนายพรานที่นั่งอยู่หน้ากองไฟด้วยสีหน้าและแววตาไร้ความกังวลอันใด ควันจากกองไฟลอยอ้อยอิงมันลอยขึ้นสูงไปเรื่อยๆแล้วสลายหายไปในอากาศนี่ยังไม่ถึงขนาดจะดึกดื่นแค่3 ทุ่มเศษๆเท่านั้นจู่ๆเสียงสุนัขก็ดังขึ้นท่ามกลางผืนไพรที่เงียบสงบ ข้าราชการหนุ่มหันไปยังทิศทางที่ได้ยินเสียงนึกลุ้นว่ากลางป่าลึกขนาดนี้หากไม่หมาก็คงจะเป็นผีป่าออกมาอาละวาดและลุ้นต่อไปว่าไอ้เจ้าพวกนั้นมันจะมาถึงที่พักที่ทั้งสองค้างแรมอยู่หรือไม่ มันอาจจะมาที่นี่แต่คงไม่มาตอนนี้หรอกครับพรานต้นบอก พรานคิดว่าหมาป่าเหล่านั้นมันเห็นอะไรหรือ อาจจะข้างผีพรานต้นบอกแล้วเขาเงียบกล้าก็เงียบตามที่นี่คือหุบโป่งข้างและตรงจุดที่หมาพวกนั้นอยู่ก็เป็นอาณาเขตของหุบโป่งข้างเช่นกัน หุบโป่งข้างเป็นที่เลื่องลือว่ามีข้างผีหรือผีโป่งข้างอาศัยอยู่ นายพรานหลายคนเคยเจอกับพวกมันมาไม่ใช่น้อยๆการเดินทางผ่านโป่งข้างเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะที่นี่อยู่ระหว่างเส้นทางที่จะพาไปยังชายแดนไทยพม่าบางทีมาค่ำเอาที่นี่ก็ต้องพบกับผีโป่งข้างที่ออกมาหลอกหลอนแต่ด้วยวิชาที่มีติดตัวนายพรานเหล่านั้นจึงสามารถจัดการกับผีโป่งข้างไปได้ครั้นจะเดินทางผ่านโป่งแห่งนี้ในเวลากลางวันนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะนั่นเป็นเพราะเป็นหุบโป่งผาที่กินเนื้อที่หลายตารางกิโลเมตรการที่จะเดินทางผ่านไปได้ย่อมต้องใช้เวลากว่า2 วันเป็นอย่างต่ำ พรานต้นเคยเล่าให้กล้าแก้วอากาศทราบว่าผีโป่งข้างหรือข้างผีมีลักษณะคล้ายกับลิงทุกประการแต่ขนของมันจะยาวลุงลังตาแดงก่ำมันชอบหากินในเวลากลางคืนดำรงชีพด้วยการสูบเลือดของสัตว์ป่าและคนที่หลงทางมาในที่ของมัน และการที่หมาป่าพากันหอนรับกันเป็นทอดๆเช่นนี้คงเป็นเพราะต้องการส่งสัญญาณให้พวกพ้องทราบว่า บัดนี้ผีโป่งข้างกำลังจะออกหากินแล้วหากหลบได้ก็ควรเร่งหลบ เวลาต่อมาเสียงหมาป่าต่างทยอยเงียบหายไปทีละตัวสองตัวเช่นเดียวกับเสียงป่าอื่นๆที่พลันเงียบไปด้วยบรรยากาศในยามนั้นคล้ายประหนึ่งทั้งสองได้หลุดเข้าไปยังอีกโลกที่ไร้สิ่งมีชีวิตใดๆแม้แต่ลมพัดที่ควรจะพัดอย่างเบาบางก็กลับไม่มี ยามนั้นเองพรานต้นได้ลุกขึ้นยืนและคว้าปืนในมือมาถือเอาไว้ คุณกล้ารอผมสักครู่นะครับผมจะออกไปวางตาข่ายอาคมเพื่อกันพวกผีป่าเหล่านั้น พรานต้นว่าจบก็เดินออกไปจากที่พักกล้าเห็นว่าพรานต้นไม่ได้ไปไหนไกลจากที่พักและจุดที่แสงไฟส่องถึงเลยเขาเดินวนเวียนอยู่รอบที่พักสักครู่จึงกลับมา เราหลบเลี่ยงพวกมันไม่ได้ใช่ไหมพรานเห็นว่าพรานต้นกลับมาแล้วกล้าจึงสอบถามใช่ครับพรานต้นพยักหน้ายังไงคืนนี้มันจะต้องมาหาพวกเราแน่ๆ พรานมีวิธีรับมือกับพวกมันยังไงหรือ ยิงครับหากเลี่ยงไม่ได้ก็คงต้องใช้คาถากันบ้างละ พรานป่าเงียบขนาดนี้แสดงว่าเวลานี้พวกมันอยู่ไม่ไกลแล้วใช่ไหม พรานต้นพยักหน้าเขาชี้ไปยังกองฟืนกล้าเห็นดังนั้นจึงรู้ได้โดยนัยจึงนำท่อนฟืนใส่ลงไปในกองไฟจนลุกโชติช่วงสว่างไสวขึ้นในเวลานั้น ยามนั้นเองราวกับเสียงกู่เรียกหากันดังเป็นทอดๆเสียงใกล้ที่สุดอยู่ห่างจากที่พวกเขาพักแรมกันอยู่เพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นที่สำคัญเสียงของพวกมันดังมาจากเหนือทิวไม้ กิ่งไม้สั่นไหวอันเกิดจากการเคลื่อนไหวของบางสิ่งบางอย่างที่อยู่บนนั้น แล้วเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น เงาดำร่างหนึ่งก็โหนมาบนต้นไม้ แล้วก็โดดลงมาหน้ากองไฟ ห่างจากที่ทั้งสองไม่ถึงเมตรเท่านั้น เฮ้ย มันมาได้ไงกันวะ กล้าร้องลั่นอย่างตกใจ ระวังตัวด้วยนะครับ พวกมันอาจมาทางต้นไม้ พรานต้นว่าจบก็ขยับไปขวางกล้าเอาไว้ ก่อนจะยิงปืนชนิดที่ว่าจ่อยิงลงตรงหัวของปีศาจแห่งรัตติกาลที่มีลักษณะคล้ายกับลิง แต่มีขนสีดำยาวฟู่ลุงลัง เห็นเพียงตาแดงๆของมันเท่านั้นที่เด่นชัดที่สุดบนร่างกาย เสียงดังปัง มันร้องเหมือนกับลิงไม่มีผิด ก่อนที่จะล้มลงไปดิ้นกับพื้นอย่างทันที กล้าพิจารณาดูแล้ว ไอ้ตัวประหลาดที่ว่ามันเหมือนกับลิงดีๆนี่เอง และคงเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งเท่านั้น เพราะเมื่อถูกพรานต้นยิงก็ลงไปดิ้นปัดๆกับพื้น แล้วสิ้นลมหายใจตายไปตรงนั้น แถมยังมีเลือดเจิ่งนองพื้น ซึ่งไหลมาจากจุดที่มันถูกยิง มันไม่ได้เป็นผีสางผีโป่งข้างแต่อย่างใด เมื่อตัวแรกประสบเคราะห์กรรมสิ้นชีวิตลง ตัวอื่นๆก็พากันชะงักค้างกันอยู่บนต้นไม้ ไม่ได้มีเสียงอะไร ไม่ได้เกิดการเคลื่อนไหวโหนตัวไปมา แต่นั่นเป็นเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น พอกลุ่นควันปืนสงบลง ตัวอื่นๆก็พากันเนืองแน่นเข้ามา แถมครั้งนี้ยังพากันมาเป็นฝูงเต็มไปหมด พานมันมากันเยอะเลย กล้าว่าแล้วก็ชักปืนก่อนจะยิงตัวที่เข้ามาใกล้เขามากที่สุด เสียงปืนดังจนหูดับตับไหม้แถมยังสอยพวกตัวประหลาดทีละตัว เรื่องของความแม่นยำสำหรับพรานต้นและกล้าไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือ บัดนี้แขกยามวิกาลพากันมามากมายเหลือเกิน คิดว่ากระสุนปืนคงไม่เพียงพออย่างแน่นอน พรานเอายังไงดี ปืนผมร้อนฉ่าไปหมดแล้ว พรานต้นพยักหน้าเข้าใจ เขาหันไปยิงตัวสุดท้าย แล้ววางปืนพิงกับต้นไม้ ก่อนจะพนมมือไหว้ไล่คาถาจนเวลานั้นมีลมพายุพัดโหมเข้ามาอย่างรุนแรง พร้อมกับบรรยากาศที่รุนแรงจนพวกที่มาเยือนพากันชะงัก ก่อนจะพากันร้องลั่นละงม แล้วรีบล่าถอยจากไปในทันที ปืนใช้ไม่ได้สำหรับพวกมัน คาถาไล่ผีถือว่าเด็ดที่สุด เมื่อตัวสุดท้ายหายไปแล้ว ตัวอื่นๆก็เพ่นหายเข้าไปในความมืด พวกมันร้องกันละงมไกลออกไป ราวกับหวาดกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเหลือคณานับ มันไปแน่แล้วใช่ไหมพาน แน่นอนครับ แล้วผมเชื่อว่าพวกมันจะไม่มากันอีก แล้วไอ้พวกนี้ล่ะ นอนกองกันเต็มเลย มาช่วยกันกับผมลากมันไปกองไว้ตรงนั้นก่อนเถอะครับแล้วเราค่อยขยับพื้นที่พักไปทางทิศเหนืออีกนิด ทั้งสองช่วยกันลากซากเจ้าสัตว์ประหลาดที่กล้ามองดูแล้วมันคงเป็นลิงประเภทหนึ่งเท่านั้นมีขนยาวลุงลังเมื่อถูกสังหารก็ตายจนต้องลากมากองเป็นพะเนินเช่นนี้ แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือพอพรานต้นร่ายคาถาพวกมันกลับพากันเผ่นหนีไปอย่างไม่คิดเหลียวหลัง พอจัดการกับค่างผีในความหมายของพรานต้นแล้วทั้งสองก็ย้ายกองไฟและที่พักไปอีกด้านหนึ่ง คุณกล้านอนก่อนเถอะครับผมเชื่อว่าคืนนี้พวกมันไม่กล้ามาแล้วล่ะ จะให้ผมนอนได้ยังไงกันพรานศพลิงศพค่างกองเป็นภูเขาขนาดนั้นกล้าบอกด้วยสีหน้าสยดสยอง วางใจเถอะครับไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมนอนไม่ได้หรอกกลิ่นคาวเลือดมากมายขนาดนั้นกล้าทำหน้าสะอิดสะเอียนพรานต้นเห็นอย่างนั้นก็พยักหน้าเข้าใจเขาชวนข้าราชการหนุ่มคุยเพื่ออย่างน้อยกล้าจะได้ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปชั่วขณะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้วทนอีกนิดนะครับคุณกล้า รุ่งอรุณย่างเท้ามาอย่างช้าๆสัญญาณแรกคือไก่ป่าที่โก่งคอขันส่งเสียงทักทายแสงแรกแห่งวันในขณะนกและสัตว์ป่าตัวอื่นๆต่างขยับปีกและขยับเท้าเตรียมตัวออกหากิน หุบห้วยแห่งนั้นพอเช้าอากาศก็เย็นชื้นเหนือทิวไม้เห็นริ้วสายหมอกเส้นบางๆน้ำค้างร่วงจากใบไม้ตกลงสู่พื้นดินบางจุดตกใส่ใบไม้แห้งเสียงที่ดังขึ้นคล้ายกับคนย่างเดินอยู่หลายรอบที่พัก กล้าเผลอเงียบหลับทั้งที่ยังนั่งชันเข่าเขาฟุบหน้ากับหัวเข่าเผลอตัวหลับไปหลังจากที่คุยกับพรานต้นจนง่วงแต่กระนั้นเขาก็ไม่คิดที่จะเอนหลังลงนอนเพราะกลัวว่าหากลืมตาขึ้นอาจมีเจ้าตัวประหลาดขนยาวลุงลังควบนั่งอยู่บนอกแล้วกำลังจะงับคอของเขาเพื่อดูดเลือดเขาสะดุ้งตื่นเมื่อร่างเอนไปด้านข้างจนผละสติตื่นอย่างทันทีในขณะอีกฝั่งหนึ่งของกองไฟเห็นพรานต้นขี้ยิ้มและทำท่าหัวเราะอยู่เบาๆเช้าแล้วหรือพรานผมงีบหลับไปตอนไหนล่ะนี่ คนง่วงจะไปบังคับไม่ให้หลับได้ยังไงกันเล่าครับนายพรานบอกแล้วหัวเราะอีกแต่พรานก็ยังไม่ยักจะหลับกล้าเถียงหลับสิครับผมหลับไป3 นาทีแค่นี้ก็เต็มอิ่มแล้ว กองไฟลุกโชนขึ้นอีกครั้งก่อนที่พรานต้นจะลุกขึ้นแล้วเดินไปมองดูซากของสัตว์ป่าที่สุมกองกันอยู่ห่างไม่กี่เมตรจากที่พักและเคยเป็นสนามต่อสู้ของพวกเขาเมื่อคืนบัดนี้พวกมันยังทิ้งซากกองเป็นพะเนินให้เห็น นี่ถ้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาเห็นพวกเราคงจะถูกจับข้อหาฆ่าสัตว์ป่ากล้าเอ่ยขึ้น แต่มันจะฆ่าพวกเรานะครับ นายพรานบอก ถ้าไม่ฆ่าพวกมัน ไอ้พวกนี้ก็จะฆ่าเราสองคน ใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ฆ่า แต่อาจจะฉีกแข้งฉีกขาพวกเราเหมือนกบ แล้วกัดกินอย่างสยดสยอง พอเถอะพราน ผมอยากจะอ้วกแล้ว สะอิดสะเอียนเต็มแก่ กล้าว่าแล้วเดินเลยไปที่ลำห้วยที่อยู่ไม่ไกลนัก วักน้ำขึ้นมาล้างหน้าล้างตา เพื่อให้คลายต่อความเมื่อยล้า และเพิ่มความสดชื่นได้บ้าง แล้วนี่พรานจะออกเดินทางตอนไหน อีกสักครู่ใหญ่ๆครับ ตอนนี้หมอกคงลงจัด ออกเดินทางกันไปอาจจะหลงทางกันได้ ดีไม่ดีอาจจะเข้าไปในปากเสือที่อ้าปากรออยู่ นี่ก็ไม่ใช่หน้าหนาวสักหน่อย ทำไมถึงมีหมอกละพาน อาจจะด้วยอากาศเย็นปะทะความร้อนกำลังครับ หุบแห่งนี้มีอากาศเย็นมาก มีโอกาสที่เมื่อตอนเช้ามาถึง ความร้อนจะปะทะความเย็นจึงกลายเป็นไอหมอก ทั้งสองกลับมายังที่พักอีกครั้ง กล้าจัดกระเป๋าเตรียมพร้อม พอสายขึ้นมาสักหน่อย หมอกเบาบางจางลง พรานต้นจึงชักชวนออกเดินทาง ทั้งสองเดินทางไปตามเส้นทางด่านสัตว์ป่า ซึ่งปรากฏอย่างชัดเจนว่าฝ่าไปกลางหุบเขาโป่งข้างแห่งนี้ จุดหมายคือหน้าผาตะคล้อ ซึ่งเต็มไปด้วยต้นตะคล้อยืนต้นมากมาย เสียดแซมด้วยบรรดาไม้ป่าเบญจพรรณ มีต้นมะค่า ต้นสักอยู่ปะปาย ผลจากหน้าผาตะคล้อก็เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งพรานต้นบอกกับก้าว่าเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางของพวกเขา แล้วนายพรานก็พากล้าลัดเลาะไปตามป่าเขา ไปออกทางอำเภออุ้มฝางจังหวัดตาก พักค้างแรมที่บ้านกะเหลี่ยงพระโตสักคืน แล้วค่อยให้พระโตพาพวกเขาเดินทางกลับ กะเหลี่ยงพระโตถือว่าเป็นญาติฝั่งแม่ของพรานต้น มีศักดิ์เป็นลุง ซึ่งพระโตกับแม่ของพรานต้นเป็นลูกเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องกัน แต่ก่อนที่ทั้งสองจะผ่านออกไปยังจุดหมาย ซึ่งเป็นเขตชายแดนประเทศไทย พรานต้นได้บอกกับก้าว่า พวกเขาจะต้องผ่านหุบผาป่าสมิงเสียก่อน เราจะเจอกับเสือสมิงไหมพรานต้น ระหว่างทางก้าถามพรานต้น เรื่องที่พวกเขาจำต้องผ่านผาตะคองแล้วเข้าสู่หุบผาป่าสมิง มีโอกาสครับ แต่จะเจอกี่ตัวนั้นผมไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะเคยได้ยินลุงพระโตบอกว่าที่หุบผาป่าสมิงนั้นเป็นที่ที่เสือสมิงชุกชุมเหลือเกิน ลำพังแค่เสือธรรมดายิงปืนนัดเดียวมันก็เผ่นแล้ว แต่นี่มันเสือสมิง ฉันชักจะหวั่นๆแล้วสิว่าเราจะไม่สามารถเลี่ยงพวกมันได้ เลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอนครับ คุณกล้าเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีเถิด พรานต้นขี้ยิ้ม หันไปมองหน้าของก้าที่ทำสีหน้าเคร่งเครียดออกมาอย่างเห็นได้ชัด จากประสบการณ์การเดินป่า สิ่งที่กล้าไม่ชอบที่สุดคือการพบเจอกับเสือสมิง และดูเหมือนว่ากล้าจะมีดวงสมพงษ์กับเสือสมิงเหลือเกิน เพราะทุกครั้งก็มักจะพบกับเจ้าสัตว์ประเภทนี้อยู่ล่ำไป ไม่ว่าจะแปลงร่างมาหลอกล่อหรือพุ่งเข้ามาหาตรงๆอย่างไม่เกรงใจปืนในมือของพวกเขาเลย แต่ทุกครั้งพรานต้นก็สามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างอยู่หมัดทุกครั้งไป กว่าจะออกจากหุบโป่งข้างมาได้ก็เล่นกินเวลาไปกว่าครึ่งวัน ทั้งสองจัดการกินข้าวเที่ยงตรงระหว่างผาตะค้อกับหุบโป่งข้าง ก่อนจะออกเดินทางต่อ ลัดเลาะไปตามสันเขาที่เต็มไปด้วยต้นตะขออยู่มากมายแซมแทรกด้วยต้นไม้ประเภทอื่นอยู่ประปราย ระหว่างทางพวกเขาเห็นมีกวางตัวหนึ่งเผ่นวิ่งผ่านหน้าไปมันคงอยู่แถวนั้นและพอเห็นคนผ่านมาจึงตกใจแล้ววิ่งหนีไป เดินกันมาได้สักพักก็เห็นว่ามีเสือดำตัวหนึ่งกระโจนแผ้วไปทางหุบห้วยเบื้องล่างมันคงซุ่มดักเหยื่อพอเห็นมนุษย์เข้ามาใกล้แถมยังมีปืนอยู่ในมือจึงเตลิดหนีไปเสียก่อนที่เหยื่อจะมาถึง กระทั่งผ่านหน้าผาตะเคราะห์เข้าสู่เขตหุบผาป่าสมิงผ่านต้นได้หันไปเตือนกล้าให้ระวังตัว เพราะไม่แน่ว่าพวกสัตว์น่ากลัวเหล่านั้นอาจจะกำลังดักซุ่มมองพวกเขาอยู่ ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะก้าวเข้าไปเสียงเสือร้องก็ดังต้อนรับขึ้นแต่เสียงที่ดังนั้นอยู่ไกลๆมันคงจะอยู่อีกฝั่งของหุบเขาแห่งนั้นหรือไกลกว่านั้นคงไม่มาใกล้ในเวลาเพียงชั่วพริบตาอย่างแน่นอน เดินกันมาได้สักพักพระอาทิตย์ก็เคลื่อนคล้อยลอยต่ำพรานต้นไม่กล้าพานายจ้างให้เดินทางต่อลึกเข้าไปเพราะเกรงว่าไม่ได้เตรียมการหากว่าเสือสมิงจู่โจมเข้ามาอย่างกระทันหัน วันนี้เป็นคืนพระจันทร์วันเพ็ญจึงเห็นว่าแม้จะยังไม่มืดดีพระอาทิตย์ยังไม่ทันลับเหลี่ยมเขาพระจันทร์ขาวๆก็ขึ้นลอยเด่นอยู่เหนือทิวไม้ในฝั่งทางทิศตะวันออกแล้ว วันนี้เป็นวันพระจันทร์เพ็ญเราได้เจอเสือสมิงแน่ๆครับ พรานอย่าพูดถึงมันเลยผมไม่อยากเจอพวกมันในตอนนี้ กล้าว่าแล้วเดินไปนั่งบนก้อนหินที่อยู่ไม่ไกลนักซึ่งพรานต้นบอกว่าจะใช้ตรงเพิงผาแห่งนี้เป็นที่พักในค่ำคืนนี้ก่อนที่เขาจะออกไปหาฟืนและท่อนไม้มากองไว้ในขณะกล้ารวบรวมเอากิ่งไม้และไม้แห้งแถวนั้นมาก่อไฟรอนายพราน เวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพระอาทิตย์ก็ลาลับโลกไปความมืดโอบแขนปกแผ่ผืนไพรแห่งนั้นในขณะสายลมยามราตรีพัดเอากระไอเย็นเข้ามาดีที่ไม่มียุงมารบกวนให้รำคาญใจ พรานต้นไปเสาะหาฟืนมากองไว้หลายเที่ยวในเที่ยวสุดท้ายเขาได้ไก่ป่ามา2ตัวพร้อมกับตรงไปถอนขนที่ลำห้วยกลับเอามาขึ้นย่างไฟกลิ่นหอมฉุย เสือได้กลิ่นไก่ย่างมันคงน้ำลายไหลย้อย พรานต้นเอ่ยอย่างอารมณ์ดี ไม่ต้องถึงมือของเสือหรอก ผมก็น้ำลายไหลแล้วเหมือนกัน รีบเอามาเลยพราน ผมหิวแล้ว พรานต้นวางไก่ย่างบนใบตองให้กับกล้า เขารับไปกินอย่างหิวกระหาย รู้สึกถึงรสชาติที่ไม่ต้องปรุงแต่ง กลิ่นของไก่ป่า เนื้อไก่หวาน ฉีกเนื้อกินแต่ละคำ ล้วนแต่เป็นรสชาติแห่งความสุขเหลือประมาณ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ป่าทั้งผืนกลับนิ่งสงบเงียบ ไม่เหมือนกับป่าอื่นๆที่ผ่านมา ที่แห่งนี้แม้แต่กล้าเองยังสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ แสงไฟในกองส่องไปกระทบต้นไม้ที่ยืนเรียงรายอยู่โดยรอบเป็นเงาตะคุ่ม ปล่อยให้ด้านหลังเป็นเงามืดทะมึนน่ากลัว สูงขึ้นไปบนหัวคือกิ่งก้านและยอดไม้ที่แผ่คลุมเป็นหลืบเป็นช่องเว้าแหว่ง มองเห็นท้องฟ้ามืดมีแสงดาวกระพริบอยู่ลิบหรี่ เหล่าแมลงทั้งหลายในป่าลึกกรีดปีกส่งเสียงเพิ่มความวังเวงไม่ยอมหยุด อึ่งและเขียดปาดในลำห้วยทำเสียงประหลาดเหมือนมีใครมาบ่นพึมพำ นกป่านกหากินกลางคืนอย่างนกเขาและนกตบยุงส่งเสียงร้องสลับกันไปมาเหมือนร้องเรียกหากัน นานๆครั้งจึงจะมีเสียงของนกระวังภัยแทรกมา และยังไม่ทันจะกินข้าวเสร็จ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเสือขึ้นอีกหลายต่อหลายครั้ง เสียงของมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พรานต่อขยับตัวด้วยกระสาถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น มันอยู่ใต้ลมหรือลมเปลี่ยนทิศก็สุดจะรู้ จึงทำให้กระสากลิ่นสาบฉุนของสัตว์ประเภทกินเนื้อย่างกลายอยู่ใกล้ๆ ระวังตัวด้วยนะครับคุณกล้า มันมาแล้ว เสือหรือว่าเสือสมิงกล้าถาม เขาหันไปคว้าปืนมาถืออย่างทันที เป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับ แต่คงไปทางสมิงมากกว่า เพราะปกติแล้วเสือธรรมดามันจะไม่เข้าใกล้กลิ่นกองไฟ เสียงดังโฮก นั่นมันมานั่นแล้ว ไม่เห็นจะต้องปิดบังให้เนิ่นนานอะไร พอสิ้นเสียงคำรามร้อง เจ้าลายดำเหลืองก็กระโจนเข้ามายืนเด่นเป็นสง่า อยู่ระหว่างช่องความมืดของต้นไม้สองต้น นั่นไงครับคุณกล้าระวังด้วยก็แล้วกัน หากไม่ชอบมาพากลอะไรยิงได้เลย พยัคฆ์ตัวนั้นไม่ทราบแน่ว่าเป็นเสือธรรมดาหรือเสือสมิง ยืนแยกเขี้ยวยิงฟัน มองมาทางพรานต้นและกล้าอย่างไม่เกรงกลัว ก่อนที่มันจะย่างสามขุมตรงเข้ามา พอใกล้ในรัศมีกระโดดเข้าใส่ มันจึงหยุดแล้วย่อตัวลง เสียงปืนดังปัง พรานต้นไม่ยอมให้มันทำอะไรได้ไปมากกว่านั้น จึงเล็งปืนยิงไปทางผู้มาเยือนอย่างทันที กระสุนปืนพุ่งออกจากลำกล้อง ฝ่าอากาศพุ่งเข้าสู่ร่างของเสือร่างใหญ่ตัวนั้น แต่ดูเหมือนว่ามันจะฉลาดและฉับไว เพียงแค่พลิกตัวไปด้านข้าง กระสุนลูกนั้นก็แหวกหายไปในความมืดเบื้องหลังอย่างทันที มันไม่ได้กลัวเสียงปืนหรือความตายที่รออยู่ตรงหน้าแม้สักน้อย พรานนั่นมันเข้ามาอีกแล้ว พรานต้นรัวปืนใส่เสือตัวนั้นอย่างไม่ต้องร้องขอทว่ามันกลับกระโดดหลบซ้ายขวาพอได้จังหวะก็พุ่งเข้ามาหาพรานต้นจนเขาส่วนเซล้มไปพร้อมกับเสือ ปืนในมือหลุดตกลงพื้น พรานระวังตัวด้วย กล้าจะยิงก็ไม่ถนัดเพราะบัดนี้พรานต้นกำลังชุลมุนต่อสู้อยู่กับเสือขนาดใหญ่ที่ควบอยู่บนร่างก่อนจะกลับกลายเป็นร่างมนุษย์ร่างใหญ่สวมเสื้อผ้าเหมือนชาวป่าทั่วไปมือทั้งสองข้างของมันกุมอยู่ตรงคอของพรานต้นพยายามใช้แรงบีบจนนายพรานหายใจไม่ออก เสียงดังโฮกระหว่างนั้นมันก็ส่งเสียงร้องคำรามข่มขู่พรานต้นพยายามปัดป่ายและใช้จังหวะหนึ่งยันร่างของมันจนพ้นร่าง แน่แล้วว่ามันคือเสือสมิงเพราะบัดนี้มันกลายร่างเป็นมนุษย์อย่างเต็มตัวแล้ว มึงจะต้องตายมันคำรามเสียงดังแล้วพุ่งเข้าหาพรานต้นอีกหน แต่คราวนี้เขาไม่ได้ปล่อยให้จังหวะพลาดเป็นของตนเบี่ยงกายหลบได้ก็เตะสวนจนมนุษย์สมิงเซถลา ก่อนที่เขาจะตามไปซ้ำและจบท้ายด้วยจ้วงมีดปลายแหลมเข้าตรงช่องท้องของมันจนร้องลั่น ร่างมนุษย์สมิงโชกไปด้วยเลือดมันแสดงสีหน้าแห่งความเจ็บปวดดวงตาอ่อนลอยแสงพรานต้นจ้วงแทงอีกหลายครั้งมันก็ทรุดลงไปกองกับพื้นแล้วสิ้นลมอย่างทันที พอมันตายร่างก็กลับกลายเป็นเสือเช่นเดิมพรานเป็นอย่างไรบ้าง กล้ารีบวิ่งมาหาพรานต้นอย่างเป็นห่วงยิ่งเห็นมีเลือดยิ่งใจเสียพรานมีเลือดด้วย เลือดเสือสมิงนะครับไม่ใช่เลือดของผมผมไม่เป็นอะไร พรานรีบไปล้างตัวเถิดพรานต้นพยักหน้าแล้วเดินไปยังลำธาร ล้างหน้าล้างตาล้างไม้ล้างมือยังไม่ทันเสร็จ ก็ต้องผวาเยือกเมื่อได้ยินเสียงร้องโวยวายดังขึ้นพรานช่วยผมด้วยมันมาอีกตัวหนึ่งแล้ว พร้อมกันนั้นก็ยังได้ยินเสียงเสือร้องดังไปทั่วทุกหุบห้วยสมกับที่เป็นหุบป่าสมิงที่มีเสือสมิงอาศัยอยู่เป็นฝูง จังหวะนั้นกล้าได้ยิงสกัดอีกตัวที่พยายามจะเข้าไปทำร้ายเขามันเบี่ยงหลบและยืนดูท่าทีอยู่ข้างๆกับซากเสือตัวแรก พรานต้นรีบวิ่งมาถึงเขาเห็นตัวที่สองดมๆตัวแรกก่อนจะแยกเขี้ยวหงายหน้าขึ้นคำรามเสียงดังพอเห็นมนุษย์ทั้งสองก็พุ่งเข้าหาหมายเผด็จศึก แต่ยามนั้นพรานต้นกลับยิงสวน ร่างขนาดใหญ่กว่าปกติยืนชะงักกึกมันยังแยกเขี้ยวแต่กระนั้นอารมณ์ความบาดเจ็บกลับบาดลึกถึงหัวใจบาดแผลตรงขาหน้ามีเลือดไหลออกมาสวนทางกับลูกตะกั่วที่ฝังเข้าไปภายใน วันนี้ข้าจะกินพวกเจ้าทั้งสองคนให้ได้มันพูดออกมาเป็นภาษามนุษย์ไม่มีทางเว้ยพรานต้นบอกแล้วก็นำยิงไปอีก ทว่าสมิงตัวนั้นกลับพุ่งหวือเข้าหาอย่างไม่เกรงกลัวในจังหวะที่มันพุ่งเข้ามานั้นก็กลับกลายร่างเป็นมนุษย์หนุ่มร่างกายกำยำส่วนสูงฟอฟัดฟอเหวี่ยงกับพรานต้นนิดหน่อยมันไม่กลัวลูกปืนแถมยังสามารถจัดการกับปืนของพรานต้นจนหลุดมือไปอีกหนหนึ่งพรานระวังตัวด้วยนะ สมิงตัวนี้ดูเหมือนจะคล่องแคล่วกว่าตัวแรก เพราะขนาดมันถูกยิงจนได้เลือด ยังไม่หยุดที่จะพุ่งเข้าต่อสู้กับพรานต้น ทั้งสองแลกหมัดแลกศอกกันอยู่หลายหน พรานต้นเองแม้ว่าจะเก่งกล้าในเชิงมวย แต่กลับพลาดท่าให้สมิงตะปบเข้าที่แก้ม จนเป็นรอยเล็บยาวมีเลือดซึมออกมา ในจังหวะที่ชุลมุนกันนั้น สมิงได้กุมลำคอของพรานต้นข้างหนึ่ง เกาะอยู่ตรงไหล่อีกข้างหนึ่ง พรานต้นได้กระชากผมของมันไปข้างหลังจนมันหน้าหงาย และในจังหวะที่มันเผลอ เขาก็ยกเท้าขึ้นยันมันอย่างแรง ไอ้บ้าเอ้ย สมิงสบถ ฉันไม่ง่ายหรอกนะ พรานต้นดึงเอามีดซุยออกมาจากฝักตรงเอว ฟาดฟันใส่สมิงแบบไม่ยั้ง จนในช่วงหนึ่งที่มันเผลอกลับถูกแทงเข้าตรงช่องท้อง จนมีดจมเข้าไปในเนื้อของเสือสมิง เสียงดังโฮก เสือสมิงเซถลาถอยหลัง เมื่อเห็นดังนั้นกล้าจึงยกปืนขึ้นเล็ง จุดหมายคือกลางหน้าผากของเสือ พอมันทรุดลงไปคุกเข่า เขาจึงลั่นไกอย่างไร้ความปราณี เสือสมิงตาเหลือกค้างไม่คิดว่าตนจะถูกปลิดชีพด้วยเสียงที่ดังสะท้านสะท้อนไปทั้งหุบห้วย มันร้องลั่นอย่างเจ็บปวด แล้วทรุดลงไปกองกับพื้น พอสิ้นใจก็สลายกายกลับไปเป็นเสือเช่นเดิม พรานไหวไหม พอเหตุการณ์สงบกล้าจึงรีบเข้าไปหานายพรานอย่างทันที ผมปลอดภัยครับ แต่ถ้ามาอีกตัวคงไม่ไหว ไปล้างหน้าล้างตาก่อนเถิด เดี๋ยวผมพาไป กล้าพยุงพรานต้นไปล้างหน้าล้างตา ล้างเนื้อล้างตัว ก่อนจะกลับมาที่กองไฟอีกครั้ง โชคดีที่นับตั้งแต่นั้น คืนนั้นทั้งคืนไม่มีเสือหรือสมิงตัวใดมารบกวนพวกเขาอีก มีแค่สองตัวที่ตายกองกันอยู่ไม่ไกลนัก สร้างความน่าสะพรึงให้กับกล้าไม่น้อย เช้าวันใหม่ในป่าลึก เสียงร้องของนกป่าดังลั่นแข่งกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ ไก่ป่าหลายฝูงขันเจ้ยแจ้วอยู่ทั้งใกล้และไกล ฟังแล้วคล้ายกับอยู่ในหมู่บ้าน อากาศยามเช้าตรู่บริสุทธิ์เยือกเย็นน่าชื่นใจ กลิ่นดอกไม้ป่าทั้งกล้วยไม้และดอกไม้ที่ขึ้นเรียงรายอยู่ตามริมห้วย โชยกลิ่นรวยรินตลอดเวลา ความมืดลึกลับและวังเวงน่ากลัวเมื่อคืน ถูกแสงแดดยามเช้าที่สาดส่องลอดเงาไม้ลงมาขับไล่หายไปหมดสิ้น ทั้งสองออกเดินทางกันต่อไป พอบ่ายก็พ้นจากหุบผาป่าสมิง ระหว่างทางยังนึกเสียวสยองไม่หาย หากว่ามีบรรดาเสือสมิงออกมาเตรียมลุมกินโต๊ะพวกเขา แต่จนแล้วจนรอดพวกมันกลับไม่กล้าออกมาต่อกรกับมนุษย์ทั้งสองอีก คงคิดว่าหากโผล่หน้าออกมามีหวังถูกปิดชีพ เหมือนอย่างพวกพ้องสองตัวที่กล้าหาญออกมาให้มนุษย์เห็น เพราะคิดว่ามนุษย์ทั้งสองจะง่ายยอมให้พวกมันกินแต่โดยดี สุดท้ายก็ต้องแลกด้วยชีวิตที่ไม่อาจหวนกลับมาอีก เดินทางอยู่ในป่ากันราวอีก2 วัน ทั้งพรานต้นและกล้าก็พ้นเข้าสู่เขตอำเภออุ้มฝาง ใกล้หมู่บ้านของพระโตไปเรื่อยๆ กระทั่งในวันที่3จึงไปถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยง ทั้งสองต้องพักอยู่ที่นั่นอีก3 วัน ในระหว่างนั้นพระโตได้พาทั้งสองไปปราบเสือสมิงที่ออกอาละวาดกินชาวกะเหรี่ยงที่หมู่บ้านห้วยยาว ว่ากันว่าเสือสมิงตัวนี้มาจากหุบผาสมิง ซึ่งได้ชื่อว่ามีเสือสมิงชุกชุมนั่นเอง ลุงจะเชื่อไหม ถ้าฉันบอกว่าหลายคืนก่อน ฉันกับคุณกล้าไปปราบเสือสมิงถึง2 ตัวมาแล้ว พรานต้นหันไปบอกพระโตที่นิ่งฟังทั้งสองเล่าเรื่องจนจบในเวลาต่อมา หุบผาป่าสมิงแต่เดิมก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว จึงไม่แปลกที่บรรดาเสือสมิงจะไปรวมตัวกันที่นั่น เองสองคนผ่านมาได้ก็ถือว่าบุญหัวหนักแล้ว ดีที่ไม่เอาชีวิตไปทิ้งกันที่นั่น พรานต้นเสียอย่างเสือสมิงเหล่านั้นฉันไม่กลัวหรอก พรานต้นบอกลุง เออ ข้ารู้ว่าเองเก่ง แต่ก็อย่าประมาทให้มากนัก เพราะความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย จำเอาไว้ด้วยไอ้ต้น พระโตเอ่ยจบก็ลุกขึ้นยืนแล้วไปตบไหล่ของพรานต้นอย่างเมตตา เขารู้ว่าหลานชายเก่งเหมือนพ่อและปู่ของมัน ซึ่งดำรงชีพเป็นนายพรานมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แต่ก็ไม่อยากให้พรานต้นประมาท เพราะหลายต่อหลายคนล้วนแต่จบชีวิตลงด้วยความประมาทกันทั้งนั้น